เอ๊ะ
พาขึ้นถ้ำกันค่ะ ถ้ำผานางคอย
ตามมาตามมา
จับน้องด้วย พี่ออยจับน้องคนละข้างลูก อู้สูงอ่ะ
สูงดิ เดี๋ยวคุยไปดิในกระเป๋าโทรศัพท์เองคลิป
กระเป๋าโทรศัพท์อยู่บ้านยาย เอามาใส่กระเป๋าแม่นี่อะ อึ๊บ
เดี๋ยวรอน้องก่อน
อู้สูงอ่ะ อ่ะยัน
เอาเก็บเก็บ
ยันในกระเป๋าแม่นี่ เออ ไป เลย โอ้จันเจ้าไหวไหมลูก
อุ้มน้องไป
อุ้มได้ไง
หัวลื่นนะ มาผมจะอุ้มน้องก่อน
อ่ะให้พ่ออุ้มน้องให้พ่ออุ้ม
เพื่อความเร็วหน่อย
เพื่อความเร็วลูกเพื่อความเร็ว
โอ้มันนานนะมันไกลนะเนี่ย
เออ
เจ็ดสิบ
โอ้ย
เอ๊ะเราดูเอ๊ะ
พาชมตำนานถ้ำผานางคอยกันนะคะ โอ้ย
ปล่อยยังไม่ได้เดี๋ยวขึ้นบนนั้นก่อน
เออมันมืดนะเจ้าในถ้ำอ่ะ โอ้ยสูง
มืดไหน
อันนั้นข้างล่าง เฮ้ยเราขึ้นมาถึงกลางทางหรือยัง อู้เหนื่อยเตอ
ก็บอกแล้วให้เริ่มตั้งแต่ตรงนู้น
ไม่เป็นไร
มาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
แล้วระวังลื่นนะ
ขึ้นบนนี้นะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
กลัวไหม
โอ้ย อุ้ยแม่เหนื่อย
นี่คือจะลงคือลงทาง เร็วมา
ออกอีกฝั่งหนึ่งอะ
ฮะ เอ้าทำไมออกอีกฝั่งอะ
เอ้า เข้าไปจะโผล่ฝั่งนู้นไง
ไม่รู้แม่ไม่เคยเข้าไป
มาทางเดิมไม่เห็นลื่นล้ม เออ กลัวความสูงสูง
อุ้ยสูงอะ
เฮ้ย
อ๋อนี่นะ
โอ้ย
กล้า
เหนื่อยไหมพี่เอฟ อีกนิดเดียวลูกถึงแล้วหนูถึงปากถ้ำแล้วแล้ว
ไม่กล้าพี่กู
กลัวทำไมไปกับพ่อ
หมายถึงมันลื่นล้ม
มาเร็ว
เดี๋ยวดิ ปวดขา
ความสูงสูง
ถ่ายคลิปชัดด้วยว่าคุณเขาอยากมาเที่ยว
ฮะ
เนี่ย
โอ้ย มาเด้อเพื่อนๆถ้าใครผ่านมาทางนี้ บรรยากาศดีมากตอนนี้ รอแม่ดูสิ เห็นป้ายไหมระวังหินร่วง เฮ้ยเหนื่อย เฮ้ย จะถึงปากถ้ำแล้ว อุ้ยรอด้วยสิ เฮ้ย เฮ้ยเหนื่อย ว้า
นี่จ้า
ถึงปากถ้ำกันแล้ว อ่ะเด็กๆสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สำรวจถ้ำกัน
อ่ะลงชื่อก่อนลูก
ถ้ำผา ตำนานถ้ำผานางคอย
อ่ะลงชื่อหนึ่งชื่อพอ
แปดร้อยปีล่วงมา
เมื่อแปดร้อยปี
อันนี้ตำนาน
อาณาจักร ประวัติถ้ำผานางคอยนะเนี่ย
เออ
ถ้ำผานางคอยเป็นถ้ำที่มี อยู่ก่อนมานานแล้วโอ้ไป เข้าไปเถอะ
ไปเถอะ อ่ะพี่นนท์เอาลูกด้วย
จ้าจ้านะ
พอแล้วแค่คนเดียวพอแล้วลูก อ่ะจับมือน้องเดิน
เทียบอย่าวิ่งเทียบ
เขาบอกว่าอันตรายอ่านสิป้ายเขาว่าอะไร
เอาโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งดิเปิดไฟดิ
โอ้ย
เออมาเข้าที่
เอ๊ะเปิดไฟ
อุ้ยมดมดกัดอ่ะพี่แค่เปิดไฟลูก
เปิดไฟเปิดไฟ
อ่ะเปิดไฟสองมันมืดนะในถ้ำเขาก็เปิดไฟเต๋อ
ต้องส่งขาไง
อืม กลัว
เขาบอกห้ามลงเล่นน้ำตรงไหน
ไม่เห็นมีน้ำมีน้ำนิดนึง
เนี่ยนะเขาจะไปลงเล่น
อืม
มืด
มันเข้าไปลึกไหม
ลึกดิ
แม่ไม่เคยเข้าไปสักที จะมืดหน่อยนะ
เรื่อยๆหน่อย
ไม่แม่เข้าเข้าโอ้ย
อุ้ยมีค้างคาวด้วย
เข้า
ค้างคาว อู้ข้างบนนั้นสวยมากเลย อู้ค้างคาวเต็มเลยอะ
มามามาเดี๋ยวขี้ใส่
ลูกปอง
ตรงนี้ทำได้ เออมาอ่านก็ถือว่า
อ่านออกไหม
ไป ไปไปไปก่อนไปก่อนเทป
ไปลูกไป
ขี้เต็มเลย
อย่าห่างกันนะ
มาทำเวลาหน่อย
ไป อย่าห่างกัน
น้องเหนื่อยไหม
มันคิดกันมากเลย
อ่ะไปพี่แคปกับพี่ออยนำหน้าไปสิ
โอ้
อย่าห่างกัน
ข้างในนี่เป็นคือแบบ
มีไฟฉาย
ไหว้พระด้วยเด้อ โอ้
โอ้โหเลย
สวยนะ
ใช่
สวยสวย
ภาพนี้อยู่จังหวัดแพร่นะเนี่ย
มาทางถ้าใครมาจังหวัดน่านก็แวะได้เลยนะในทางผ่าน
น่ากลัวสุด
เดี๋ยวพ่ออุ้มน้องดีกว่า
เออให้พ่ออุ้มลูกให้พ่ออุ้มกลัว
อย่าอย่าไป
อันตรายห้ามลงเล่นนะน้ำโอ้โห
อุ้ยลึกมากเลยอะพ่อ
อันนี้น้ำเหรอ
มีสะพาน
อันนี้อย่าไป
แม่ว่าแต่มัน
น้ำนะเนี่ย
ไม่กลัวหรอก
เออ
น่ากลัวจัง
น้องกลัวนะ
น้องกลัวนะ
อาจจะนี้เป็นงานคิด องค์สนาม
ตกสะพานเดินนี่ เดินดูขากันด้วยแล้วเดินน่ะ
เราจะสำรวจจนถึงปลายทางนะ
น้ำใหญ่เลย
ส่งทางไปด้วยนี้
ว่าเหอะหนูอยู่แถวนี้หนูยังไม่เคยเข้ามาเลยเนี่ย ติดโคลนนะลูก
ส่งทางได้นี้
อู้น้ำมันหยดลงเนี่ย
จ๋า
อู้ทำสวยอะข้างในสวยมากหินย้อยสวย
เอ้ยมีจุดชมวิวข้างในนี่เข้าไป เนี่ยเนี่ย
ดูขากันด้วยเด้อ ตกสะพานนะ
นี่มันน่ากลัว
น้ำ ไปทางนู้น โอ้โหไฟ โอ้โหตรงนั้นสวยมากเลย
เออในถ้ำหินสวยอะ
อยากเจอแบบไพ่สักคำเฮ้ยนั่นไง ไม่หนูอยู่ข้างบน
ส่งทางนี่นะส่งขาไม่ใช่ส่งในข้างบนนะ เจองูเจองู
เสียงอะไรเสียงค้างคาว
วัว มีกลัวนะ หรือถ้ากลัวเลยก็
โอ้แม่เหนื่อย <laughs> เหนื่อยตั้งแต่ขึ้นขึ้นเขามาเนี่ย
ในนี้นี่มันถึงยาวไปนะ
ดูดิ ดูวิดีโอเลยมันจะตัดไหม
ไม่ตัดหรอก
โอ้ยตรงนี้สวยมากเลย
ยาวเลยนะเนี่ย มันก็จะมีพวกหินย้อยพวก
ถ้าทำ
ประวัติ
ถ้ามียาวมากเลยอ่ะ
โอ้ โอ้ไกลอ่ะ
เนรมิต ม่านแก้วตรงนี้จุด
หิน ว่าแต่หินย้อยสวยมาก
เป็นจุดเนรมิตม่านแก้ว ดูคือแบบ
มันมืดอ่ะ มันเลย ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่หินมันย้อยสวยจริงๆ นู่นตรงนู้นอะไรอ่ะพ่อ
ถ้ามีลึกมากเลยเนี่ย
น่ะฝั่งนั้นน่ะไม่ได้เข้าไปอ่ะ เขาไม่ให้เข้าใช่ไหม
ไม่
มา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 เดินเดินเดินทางแยกก่อน
เข้ามาตามทางที่เขาให้ก่อนเลย
แล้วเราต้องไปทางไหนอ่ะ
เราตามเข้าไปทางไหนโอ้ยเยอะ ไป ไปทางนู้น
แล้วทางขึ้นข้างบนนู้นไปไหนอ่ะ
ไปอ้อม
อุ้ยนี่ไงไปไหว้พระกันก่อน
เข้าไปตรงนี้นะ
เข้าไปไม่ได้เหรอ
ทำไมเข้าไป
ไม่ได้ ขอให้ว่าอย่างนี้
มาทำไมเข้าไป
นี่
มันไปได้
เหรอ ไป
ตะกี้อะทางเมื่อกี้
ส่องไฟดิส่องไฟ
ปูนนู่นวนปูนนู่นทางนั่นปากกา
โอ้เดินไป
ก็บอกว่าเขาไม่ให้เข้าไป
ไหว้หรือยังลูกไหว้ตายายก่อน สาธุ กุ้มของปกป้องลูกหลานจิมเด้อที่ตักดีตวงลูกหลานนะ
มืด มองไม่เห็นเลย
จันจ้าบอกมองไม่เห็นเลย อุ้ยสวยอะ
เดินเยอะ
อันนี้มันไปออกตรงไหน น่าจะออกปากทาง ทางฝั่งนู้นแน่เลย
โอ้ถ้ำนี้มันยาวมากเลย
อืม สวยอ่ะ เนาะ รูอะไรอ่ะพี่เคฟ
โอ้โหตรงนี้เป็นอุโมงค์เป็นน้ำหรือเปล่า
หืม
นี่ปะ
ข้างเขานะ
ค้างคาวอยู่สูงสิค้างคาวอยู่บนนั้น ค้างคาวบินเห็นไหมหนู บินตะกี้ไง อืมค้างคาวหนู
ตัวใหญ่เถอะ
ถ้าใครเดินเร็วหน่อยถึงแล้วเนี่ย
เออ อุ้ยเดินเร็วนี่ก็หอบแล้วเนี่ย
ไกลมากเลยใช่ทางออกไหม
หาทางออกให้เจอนะ เนาะข้างในอุโมงค์เป็นอุโมงค์เข้าไปอีก อุ้ยนี่ไหว้หรือยังลูก อันนี้หรือเปล่านางคอยนี่พ่อ
ใช่
นี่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 นางคอยอยู่ตรงนี้
ไปไปไป
อากาศก่อนลูกพากันกราบก่อน
กลับกลับกลับไป
นี่แหละประวัติศาสตร์นางคอย เขากลายเป็นหินที่อยู่ตรงนี้
มึงค่อยขึ้นไปไหว้ตรงนี้ก็ได้
เออนั่นไงเสือ มามากราบก่อนลูกเร็ว มาพากันกราบก่อนลูก กราบด้วย
เอาเข้าไปไม่ได้มันได้ปะ
กราบด้วยนะ ขอพรด้วยลูก ขอขมาด้วยนะหนูมากันน่ะ ไปเข้าไปกราบลูกเร็วให้พ่อกราบก่อน หนูเข้าไปเลยพี่อ้อยเข้าไป
นี่ไงนาคอย
อืม รูปรูปแกสวยนะดูดิ
อืม
นี่กลายเป็นหินอยู่นี่แหละ
อะไรอ่ะ
โทรศัพท์ อากาศลูกขอพรด้วย อ่ะหนูทุจ้าหรือยังคะลูกจ้า คุ้มครองปกป้องหนูด้วยนะ หนูตัวเป็นเด็กดีนะ
เขา อุ้มก่อน ไปทางถ้ำแล้วออกทางนี้
นี่เห็นไหมนี่เห็นไหมเขากลายเป็นหินทีแรกเขาเป็นคนเห็นไหมเขารอเขารอความรักรอแฟนเขาเห็นไหมเนี่ย
นี่ทางออกทางนี้
รออยู่ถ้ำนี้แหละจนกลายเป็นหิน นี่หนูลุงไหว้พระหรือยัง <coughs> อากาศพระลูกแล้ว นายเจ้านั่งลงค่ะลูก เจ้านั่งลงกราบพระแล้วคนเก่ง หลวงพ่อใหญ่ผานางคอย อากราบมีเซียมซีด้วยเต๋อ
อืม
เนี่ยมีเซียมซีด้วย อากาศเขย่าเซียมซีดูสิ
ทีอะไรที่ที่ของหวยนะ
ใช่ อากาศกราบกราบมีเซียมซีด้วย
ไม่มีอะไรอยู่แล้ว
อธิษฐานก่อนว่ะพี่อ้อยอธิษฐานอันแล้ว อธิษฐานลูก
ได้ละ
นู่นไงใบอยู่ตรงนู้นพี่เคฟทำต่อสิลูก
เจ็ด
นู่นกระดาษ <laughs> ของพี่เคฟยังไม่ร่วงเลยพี่ออยร่วงยัง
หนึ่งแล้ว
ได้เลขอะไรลูก
เก้า
อ่ะเอาไปใส่คืนลูก อ่ะพี่เคฟนั่งเขย่าจนเย็นน่ะลูกเอ้ยไม่ร่วงสักที
มันหลอกมาแล้ว
เอาเขย่าจนได้ออกสิลูก
พ่อรู้พ่อ
เขย่า อ่ะอีกอธิษฐานด้วยสิ เขย่าแรงๆหน่อยดิ แรงๆหน่อยจะออกแล้ว <laughs> พี่เคฟไม่ได้กลับบ้านแน่ออกแล้วนะแล้วเขย่าอีก
เอาอีกเอาอีก
เอาหนึ่งอันนะ
เอาไม่ไปบอก
<laughs>
ท้อเลย
ไปไป ออกเถอะ
พี่เคฟยังไม่ได้สักอันเลยพี่เอไปดูดิใบที่เก้าพี่เออะดูยัง
ไปไปไป ไปไปไป ออกมาทางนี้
เดี๋ยวรอก่อนพี่เอเอาใบที่เก้า
ไปที่ศูนย์นี้ ดึงเลย
อ่านก็ได้
อ่านอ่านก็พอมั้งไม่ต้องดึงออกมาหรอกลูก
ต้องดึงออกมาหน่อย
น้องจันเจ้าไม่ดึงนะคะ ดีก่อน เดี๋ยวป้าย้ำเดี๋ยว
ไปเช้า
จะกลายเป็นมังกร
เฮ้ยมา เฮ้ย เฮ้ยมา นี่ออกมา
อืมป่ะดีกะ ป่ะ
จืดจืด
<laughs> ให้พี่เคฟเซียมซีถึงถึงค่ำอ่ะพี่เคฟก็ไม่ลงหรอก
ทำอย่างนี้ แล้วก็
ไป
ต่อเนื่อง ออกมาได้เลย
เดินทางออกแล้ว
ไปขึ้นไป ว้ารู้รู้เอาเอาลูกดิ
เดินทางออกแล้ว
กรุณาเดินกลับทางเดิม
ฮะ
เขาบอกว่ากรุณาเดินกลับทางเดิม ป้ายนะลองเดินขึ้นไปสิอะ เผื่อจะออกตรงนั้นหรือเปล่า ไป มันไม่ใช่ทางเดินที่เราต้องเดินนั้นเนี่ย โอ้ย โอ้ย ลื่นนะลูก
โอ้สุดๆเลยผ่านแล้ว
เออปวดขา
ยาวมาก
ยาวอ่ะสูงด้วย
นี่ครับนี่ครับ
เนี่ยใครอยากมาเที่ยวดูบรรยากาศ อย่างลึกอ่ะ
เฮ้ย นี่
ไปทางนี้ไปทางนี้เลย
ลึกมาก เป็นอีกหนึ่งที่ น่าน่ามา
มา
เฮ้ย
เดินทางออกแล้วบ๊ายบายช่องดีกว่า
เจอทางออกแล้ว
ศาลย่านางคอย
ไหว้ศาลหรือยังลูก
ว่า
ทริปนี้ก็มาเที่ยวที่จังหวัดแพร่ถ้ำผานางคอย บ๊ายบายเนี่ยเจ้า
บ๊ายบายสวัสดีครับด้วยเจ้าสวัสดีค่ะ
จ้า
ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะตะนนคนปั้นข้าวบ๊ายบาย